สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านด้วยนะฮะ สวัสดีปีใหม่ ปีนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้วันที่ 1 มกรานะครับ เป็นบิลแรกของทางร้านนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ชุดสักนะครับ ลูกค้า request มานะครับ ในงบประมาณ 4,000 บาทนะครับ อยากได้อุปกรณ์สักครบชุดดีๆนะครับ พร้อมสีนะครับ ทางร้านก็จะจัดให้ตามงบแบบคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ในวันปีใหม่วันพิเศษนี้นะครับ ทางเราก็จะจัดให้อย่างคุ้มๆกันเลยนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกนะครับ เครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Hawk Thunder นะครับ เป็น Hawk Thunder งานเทียบนะครับ เป็นเกรดดีที่สุดนะครับ ในงานเทียบนะครับ ดีที่สุดก็ว่าได้นะครับ เป็นตัว body เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่พลาสติก ระบบคลิกแน่นๆนะครับ แล้วก็มอเตอร์ กำลังดีนะครับ รับประกันมอเตอร์ 1 เดือนเต็มนะครับ หากมีปัญหาส่งเปลี่ยนส่งเคลมได้ทันทีนะครับ ใน ระยะเวลา 1 เดือนนะฮะ แล้วก็เป็นหม้อแปลงตัวนี้นะครับ Mini Colorful นะครับ ตัวนี้เรื่องการจ่ายไฟไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดีมากจริงๆนะครับ สามารถล็อก footswitch ได้นะฮะ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดด้านหลังด้วยนะครับ อันนี้ก็ใช้ไฟทำงานต่ำนะครับ ต่อมานะครับก็มีผ้าพันกระบอกนะครับ แล้วก็พร้อมสายนะครับ เป็นสาย DC นะครับ ใช้กับเครื่อง Hawk Thunder ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีฝาใส่สีนะครับ ถุงมือ เข็ม 10 เล่มนะครับ เป็นเดินเส้น 5 เล่มนะครับ ลงสีลงเงา 5 เล่มนะครับ แล้วก็มีวัสลีนนะครับ อย่างดีนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวเนื้อ oil นะครับ ointment นะครับ เนื้อจะละเอียดมากนะครับ เป็นของ Seven Shop นะครับ ตัวนี้ ก็ให้ไป1กระปุกนะครับ แล้วก็เป็น footswitch เลดนะครับ ตัวนี้ footswitch เลดรับประกันยาวๆเลยนะครับ ใช้ทนใช้นานแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็รับประกันให้ 3 เดือนเลยนะครับสำหรับ footswitch ตัวนี้นะครับ มีปัญหาส่งมาซ่อมส่งมาเปลี่ยนได้เลยนะฮะ แล้วก็มีหัวเชื้อทำความสะอาดนะครับ 1 ขวดนะครับ แล้วก็มีสีแท้ของเอทานอลนะครับ ขนาด 7 cc 9 ขวดนะครับ สีแท้นะครับ รับประกัน 1,000,000% นะครับ หากไม่แท้ผมยินดีคืนเงินให้ 10 เท่าเลยนะครับ เพราะผมแบ่งเองกับมือนะครับ ไม่มีผสมไม่มีเจือปน แน่นอนนะฮะ ส่วน Dynamic ก็เช่นกันนะครับ มีสีขาว Dynamic นะครับ แล้วก็สีดำ Dynamic ขนาด 1 ออนนะครับ รับประกันสีแท้สักคนติดง่ายไม่เป็นอันตรายแน่นอนนะฮะ ก็ให้ไปตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มี น้ำยาลอกลายนะครับ2 ออนนะครับแล้วก็มีกระดาษลอกลายนะครับของ Spirit ของ Made in USA นะครับตัวนี้เป็นตัว Classic Freehand นะครับสามารถ ลอกและลอกมือใช้ได้ทันทีเลยนะฮะ ใช้ได้นานด้วยนะครับสำหรับกระดาษลอกลายตัวนี้นะครับแล้วก็มีวิตามินนะครับทาหลังสัก5ซองนะครับสำหรับเวลาเราสักเสร็จนะครับแล้วก็เอาไว้ทาบำรุงได้นะฮะ ก็จะประมาณนี้